สวัสดีครับ
ครับวันนี้เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ในคอนโดทองไทย 2 นะครับบริการ43 นะครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับ คุณพี่นะครับได้มาร้องขอเตียงนะครับ ให้กับคุณแม่นะครับ เนื่องจากคุณแม่นะครับป่วย ตอนนี้ป่วยเป็นโรคอะไรครับแม่
เบาหวานความดัน
โลกเลย
ทุกโรคเลยนะ
โอ้โหสารพัดโลกครับ
ต้องการใช้เตียงมากเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าที่นอนเดิมนะแกเป็นแบบนี้นะครับ
เงียบๆครับ
เนี่ยก็คือมีความจำเป็นอย่างมากเลยครับ ที่จะต้องใช้นะครับ วันนี้เราก็เลยเอามามอบให้นะครับแม่พูดความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างที่วันนี้ได้รับ
ดีใจค่ะ ที่ได้
ครับ
นอนตกเตียงทุกวัน
อืม
กลางคืนนอนทีดังตุ๊บ
ครับ ครับ
อ่านอนตกเตียงทุกวันนอนตกเตียงทุกวัน
ลุกไม่ขึ้น ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยเหลือขอบคุณมาก
อืม ครับ นี่ก็เป็นลูกสาวนะครับ
ลูกสาว
คุณนะคะ
ครับ
ยาสาช่วยค่ะ
ครับครับ
อ่า
ครับยังไงครับ
เดี๋ยวเบิ้ง
ครับครับพี่น้องท่านใดที่อยู่เขตจอมทองคลองสานธนบุรีนะครับ
เชิญครับ
ต้องการโรงหรือเตียงหรือวีลแชร์หรือแพมเพิร์สแล้วหรือของใช้สำหรับผู้ป่วยแล้วก็ของเด็กอ่อนครับ ติดต่อได้เลยครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ครับ ครับ ขอให้ชาวบ้านมีรอยยิ้มแบบนี้ พวกผมก็มีความสุขนะครับยิ้มหน่อยป้า
ครับผมครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
มากค่ะ
ครับทำแล้วก็พูดพูดแล้วก็
ตายครับเลยครับ
ขอบคุณมาก
ทำครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมนะครับ ได้มีโอกาสเอาเตียงมาให้คุณป้านะครับ
ค่ะ
แล้วขอให้คุณป้ามีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นคำพูดครับจากพวกเราครับทางชมรมสองล้อใจบุญที่ยากไร้ครับที่ครับทำรอยยิ้มครับให้แก่พี่น้องชาวธนบุรีจอมทองและคลองสานครับนี่ก็เป็นหนึ่งเคสนะครับที่พวกเรานะครับมีความมานะที่จะดิดดิ้นครับหาสิ่งอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ ครับมาดูแลพี่น้องของเราในเขตครับธนบุรีจอมทองและคลองสานครับก็ขอฝากครับกับพี่น้องทุกท่าน FC เราทุกคนครับสิ่งใดครับท่านมีอุปกรณ์การแพทย์ที่ไม่ใช้ครับให้ติดต่อพวกเรา inbox มา เราจะให้เจ้าหน้าที่ครับไปรับมอบครับแล้วเรามอบเสร็จปุ๊บเราจะมานำมันซ่อมซ่อมแซมครับแล้วก็นำมาใช้อย่างเคสนี้เป็นต้นไปนะครับครับวันนี้ครับพวกเราครับคงเดินทางมาหลายเคสแล้วในยุทธการ43นะครับเดี๋ยวเรายังเหลือที่ครับเอ่อจอมทองซอย 3 เพื่อจะรับมอบเตียงครับผู้ป่วยนะครับวันนี้เรามีทั้งรับและมอบนะครับ มีทั้งให้และรับนะครับ ก็คงจะต้องขอปิดคลิปนี้ไว้ ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากด้วยกับพวกเราชมรมสองล้อใจบุญก็อยู่ยากไรนะครับ
ขอพูดอีกสักคำ
อ่าขอ
วันนี้
ได้ไหม
พูดครับ
ครับเชิญครับ
อ่า
ได้ค่ะ
คุณแม่อยากพูดอะไรเชิญเลยครับ
ถ้าหากใครเชื่อใจก็ช่วยเลือกสอสอคุณอาด้วย
อ๋อขอบคุณครับ
ครับครับ ขอรอยยิ้มป้าเลยครับ
ขอบคุณครับขอ
จ้า
อ่ารอยยิ้มเลยครับ
อะไรยิ้มครับขอยิ้มพี่ครับ ไปครับ
นี่นี่เชื่อใจมาก
ครับ
คุณนะคะ อ่า
ถ่ายรูป.